สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้บ้านสวนชมไผ่หวานนะครับ จะมา สาธิตการพรวนดินนะครับ พรวนดินต้นไม้นะครับทำไมถึงพรวนดิน ก็เพื่อ สร้างความเจริญเติบโตให้ต้นไม้ได้ดีขึ้นนะครับ เมื่อดินมันแข็งเนี่ย น้ำที่เราลดเนี่ยมันจะไม่สามารถซึมลงไป ในดินได้เต็มที่ มันจะอยู่ข้างบนนะครับดังนี้เราก็ต้องพรวนครับพรวนเพื่อให้ดินมันร่วนนะครับ เพื่อถ้าดินร่วนแล้ว มันก็จะเกิดโพรงอากาศนะครับโพรงอากาศข้างในนะครับ ซึ่ง อากาศก็จะสามารถ แทรกเข้าไปในดินได้นะครับ เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอากาศเนี่ยโดยหลักๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยไนโตรเจนออกซิเจนนะครับ เป็นหลักนะครับ ไนโตรเจน 78% ออกซิเจน 21% ตามที่เราได้เรียนมานะครับ ซึ่งไอตัวไนโตรเจนนี่ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นปุ๋ยธาตุอาหารหลักของพืชนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ NPK นะครับตามนั้นนะครับ ซึ่งถ้าไนโตรเจนมันสามารถแทรกลงไปในดินได้ มันก็จะสร้างความเจริญเติบโตให้ดีขึ้น แล้วน้ำก็สามารถที่จะ ซึมเข้าไปได้ดินได้ดีนะครับ แล้วดินก็จะไม่แห้งเร็วนะครับ ถ้า เราพรวนดินบ่อยๆต้นไม้ก็เจริญเติบโตนะครับพรวนดินใส่ปุ๋ยต้นไม้ก็เจริญเติบโตนะครับเทคนิคการพรวนของผมก็ง่ายๆนะครับ ก็พรวนรอบทรงพุ่มนะครับ แล้วก็จะดูทรงพุ่มของต้นไม้นะครับ แล้วก็ขุดไปบริเวณทรงพุ่ม ซึ่งโดยหลักๆแล้วทั่วไปนี้รากของต้นไม้จะไม่เกินทรงพุ่มนะครับดังนั้นก็คือเราก็พรวนให้ลึกๆในบริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ ส่วนด้านในในทรงพุ่มนี้เราก็พรวน ให้เล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้โดนรากฝอยนะครับ ถ้าโดนรากฝอยแล้วรากขาดมันก็จะทำให้ต้นไม้เหี่ยว หรือว่า ชนะการเจริญเติบโตนะครับ การที่เราพรวนรอบทรงพุ่มนี้ก็เพื่อจะ ให้ดินบริเวณนั้นร่วนซุยนะครับร่วนซุยแล้วก็รากก็จะแผ่กระจายออกไป อีก step หนึ่งนะครับ แล้วทรงพุ่มก็จะแผ่ออกไปอีก step หนึ่งด้วย เมื่อพรวนเสร็จแล้วเราก็จะ ไปเอาฟางนะครับ ฟางอยู่ด้านนู้นนะครับ ฟางด้านนู้นซึ่งเราขนมานวดอยู่แถวนี้เพื่อเราจะมาคลุมครับ ก็คือคลุมให้รักษาความชื้นไว้ เรารดน้ำไม่มากก็จะ ชุ่มชื้นตลอดนะครับ ก็คือนี่คือประโยชน์ของฟาง แล้วถ้าฟางมันเน่าไปแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ย ให้พืชต่อไปกินแล้วเราก็ฟางมาคลุมเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง เมื่อเรารดน้ำต้นไม้นะครับ มันก็จะรักษาความชื้นไว้นะครับ อันนี้เป็นฟางเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่เราคลุมนะครับ ก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้ว อันนี้ก็เราก็คลุมทับอีกทีหนึ่ง ถ้ามี ปุ๋ยคอกนะครับ ถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยแล้วก็โรยบริเวณครับโรยออกไปบริเวณนี้นะครับ บริเวณใต้ทรงพุ่ม เทคนิคการพรวนดินสไตล์ลุงจุ่นนะครับ ก็เรียนรู้กับที่อื่นมานะครับ แล้วก็เราก็มาทำเองนะครับนี่ก็คือการพรวนดินนะครับ ก็ถ้าอยากให้ต้นไม้ที่บ้านนะครับเจริญงอกงามเราก็พรวนดินบ่อยๆใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะครับ มีหญ้ามีอะไรก็มาคลุมโคนไว้เพื่อรักษาความชื้นนะครับทำไมถึง เรียกตัวเองว่าลุงจุ่นนะครับ ก็อยากจะบอกว่า เรียกตามน้องนัชชานะครับ น้องนัชชานี่คือเป็นลูกสาวพ่อเป้านะครับ ซึ่งพ่อเป้านี่ก็จะเป็น น้องที่ทำงานผมนะครับ ท่านปลัดอัตราวุฒินะครับโกดเครื่องนะครับ ก็คือก็ได้แรงบันดาลใจกับน้องนัชชานะครับ ซึ่งเขาจะเรียกผมว่าลุงจุ่นนะครับ ปกติแล้วผมจะไม่ทำคลิปผมจะถ่ายภาพแล้วก็ลงเผยแพร่ไปนะครับ แต่ ก็อย่างว่านะครับ ก็อยากจะถ่ายทอดเทคนิค ต่างๆนะครับที่ทำนะครับ ก็เอาไปลองทำดูนะครับ บางครั้งอาจจะผิดอาจจะถูกเราก็ต้องลองนะครับ ถ้าลองแล้วได้ผลเราก็ต้องทำลองก่อนแล้วก็ทำสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม ชมนะครับ บ้านสวนชมไผ่หวานนะครับ กับลุงจุ่นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ Facebook นะครับ บ้านสวนชมไผ่หวานนะครับ บึงกาฬนะครับ YouTube ก็บ้านสวนชมไผ่หวานบึงกาฬนะครับ ก็สามารถที่จะ search นะครับใน YouTube ได้นะครับ search คำว่าบ้านสวนชมไผ่หวานบึงกาฬแล้วก็จะมีคลิปที่ผมได้ทำไว้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม